ที่ในทางการเมืองที่เราเห็นวันนี้คนที่ออกมาเคลื่อนไหว แล้วก็โอ้โหเรียกว่าทำให้บรรดาสื่อได้พาดหัวข่าวกันต่อเนื่องกันมาตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่
ก็คือหัวหน้าไม่ใช่หัวหน้าสิ
ประธานที่ปรึกษา
ประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมคุณธรรมนัสเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าวันนี้นี่กำลังแบบ
ค่ะ
ใช้คำว่าอะไรเดียฟูนะกำลังฟูนะคะฟูมากๆถึงขั้นแบบว่าหลายคนบอกโอ้ยเนื้อหอมเนาะช่วงนี้แล้วก็แกมีการป้ายผิวตัวเองมาดมด้วยนะ <laughs> หอมไหม
เหรอ <laughs> แหม
อะไรแบบเนี้ยเออ
เพราะว่ามีนักการเมืองเบอร์ใหญ่เข้าไปเสริมบารมีใช่ไหมเมื่อสุดสัปดาห์ค่ะ
อ่าคุณอนุดิษฐ์ คุณการแต่ว่าการตอบคำถามคุณธรรมนัสดิฉันดิฉันฟังแล้วอาจจะแอบแอบฮึ
เหรอ เหรอ
มันย้อนแย้งนิดนึง
มีการพาดพิงถึงคุณทักษิณด้วยนะ
ใช่เหมือนพูดในทำนองว่าเขาเขาเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวคือเขาเขาถูกพูดถึงก็มีอาการอ้างอิงว่าคุณช่อใช่ไหมคะคุณช่อไปให้สัมภาษณ์ในสื่อต่างๆในทำนองเหมือนกับว่าเขาก็ถูกตั้งคำถามเรื่องพรรคกล้าธรรมว่าเนี่ยวันเนี้ยพรรคกล้าธรรมโอ้โหกำลังทำแบบนี้นี่เพื่ออะไรคุณช่อให้ความเห็นบอกว่า
อืม
ความเคลื่อนไหวของร้อยเอกธรรมนัสวันนี้พูดง่ายๆก็ตรงๆเลยก็คือต้องการให้พรรคกล้าธรรมเนี่ยเข้ามาแทนที่เข้ามาแทนที่พรรคภูมิใจไทยนะก็คือการกระทำแบบนี้การที่มีงูเห่าไหลเข้า
แทนที่พรรค อื ม อ่าก็คือคุณช่อวิเคราะห์แบบนี้
อ่าคุณคุณชอบพูดแบบนั้นคุณธรรมนัสก็ออกมาโต้บอกว่าผมทำทุกวันนี้ผมทำเพื่อพรรคตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพรรคเพื่อไทยหรือคุณทักษิณเลย
อ๋อ
แต่ว่าอยู่ๆก็มามีคำพูดหนึ่งนะคะ
ในการแถลงข่าวเลย
เอ่อพูดพูดว่าวันที่คุณอนุดิษฐ์นาครทรรพกับคุณเก่งการุณมาเข้าพรรคเนี่ยบอกว่าได้มีการไปหารือพูดคุยกับคุณทักษิณแล้วดิฉันก็เลยงงว่าอ้าวแล้วคุณทักษิณมาเกี่ยวอะไรกับคุณอนุดิษฐ์กับการที่คุณอนุดิษฐ์มาเข้าพรรคเนี่ยสรุปว่าคุณทักษิณเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวข้องกับพรรคกล้าธรรมในการที่มีสสเพิ่ม
อ่า คือ บอกว่าคุณธรรมนัสตั้งใจจะบอกผู้คนว่าพรรคเนี้ยคืออยู่ในเครือข่าย่
อืม ใช
เดียวกับเพื่อไทยนะ ถึงได้ต้องมีการคุยกับคุณทักษิณก่อนที่
เออ
ก่อนที่จะดำเนินการใดๆนะคะ
อืม
อืม ก็วันนั้นก็ยืน ยืน ยืนแถลงกัน แล้วก็คุณธรรมนัสยืนอยู่ข้างหลังเนาะ แล้วก็อาจารย์แหม่มนะคะ ดอกเตอร์นฤมลก็เป็นคนแถลง พูดไปสักพักก็มีการให้คุณอนุดิษฐ์พูดบ้างแต่ว่านะ
อืม
ดูภาษากายตอนนั้นอาจารย์แหม่มไม่ขยับเลยนะ คือ คือไมค์มันอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย ไมค์มันก็อยู่แค่เนี้ยเนาะ
สีหน้านิ่ง
ตอน ตอนจะให้ ตอนจะให้คุณอนุดิษฐ์พูด ไม่แบบเบี่ยงซ้ายสักนิดก็ไม่นะคะ คือพื้นที่นี่ต้องครอบครองให้แน่น <laughs> คุณอนุดิษฐ์ต้องพูดแบบว่าริม ริม ริมไมค์ตัวสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นน่ะ ผู้สื่อข่าวก็ได้สัมภาษณ์คนที่นักข่าวอยากจะสัมภาษณ์จริงๆคนเดียวก็คือคุณธรรมนัส
อืม อ่าฮะ
อ่า คือตอนนี้เราเห็นภาพพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ย มีตัวจริงอยู่ข้างหลังกันหมดเลย
อืม
เนี่ยคือ คือการเมืองไทยที่ ที่เกิดจากการดีไซน์กติกาแบบที่เห็นกันเนี่ยนะ
ก็พูดง่ายๆว่าพอคุณไปไปเด็ดไปเด็ดนักการเมืองตัวจริงลงอ่ะเขาก็ต้องหาวิธีอยู่ของเขาด้วยการไปยืนเป็นแบ็คอยู่ไง <chuckles> สุด่ท้ายเขาก็ไม่ได้ไปไหนอย่างที่บอกไงคุณคุณเด็ดเขาออกแต่เขาก็ไม่ได้ไปไหนอ่ะ
อ่า อืม ใช เออ คุณธรรมนัสมีการพูดถึงสสอื่นๆที่จะย้ายเข้าพรรคมาอีกนะคะ โดยบอกว่าจะมีการทยอยเปิดตัวรายสัปดาห์ รายสัปดาห์เลยนะ ซึ่งอาจจะมีบิ๊กเนมและสสสมัยปัจจุบันมาร่วมด้วย นี่ ก็คือมีการถามถึงเรื่องโควต้ารัฐมนตรีนะ ว่าที่ทำแบบนี้เพราะว่าต้องการจะเอาไปต่อรองใช่ไหม
อยากจะไปนั่งมทหนึ่งใช่ไหมเอ
<chuckles>
อคุณธรรมนัสบอกโอ๊ยไม่เคยคิดเลยท่านอนุทินนั่งอยู่ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านดีอยู่แล้วนี่มีการพูดแบบนี้นะ
อืมค่ะ ก็คุณธรรมนัสพยายามจะให้ ให้ ให้ทุกคนเชื่อว่าสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้คือการสร้างความแข็งแกร่งของพรรคเพื่อเตรียมสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้านะคะ
อืม
เขาบอกว่ามันไม่คุ้มที่เหมือนกับว่าไม่ ไม่ได้มีเหตุผลที่จะไปทำอะไรเพื่อ เพื่อตำแหน่งเพิ่มในตอนนี้ เพราะว่าเวลามันเหลืออีกนิดเดียวว่างั้นเถอะนะ
อืม
คือยืนยันว่าไม่ได้ไปแจกกล้วยให้สสตามที่เป็นข่าวนะ ต้องดูว่าแต่ละคนมีอุดมการณ์ทางการเมืองอย่างไร ตอนนี้เหลือเวลาปีกว่าคงไม่มีใครไปทำอย่างนั้น
อืม
อ่ะ อันนี้ฟังได้ไหม เหลือปีกว่าทำไปก็ไม่คุ้ม เพราะว่ามันก็มีน้ำหนักอยู่นะที่แกพูดแบบเนี้ย อ่า แล้วเขาก็บอกว่า อืม ในอนาคต ผู้สื่อข่าวถามว่าหากในอนาคตพรรคกล้าธรรมมีสสเพิ่ม จะส่งผลถึงโควต้าตำแหน่งรัฐมนตรีไหมนะคะ คุณธรรมนัสบอกว่าเขามองข้ามช็อตไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วนะคะ
อืมอืม
ไม่ได้มองในครั้งนี้ หากรัฐบาลไม่ได้มีปัญหากันก็อยู่แบบนี้ดีอยู่แล้ว แล้วก็อย่ามองว่าพรรคกล้าธรรมพยายามขยับมาแทนที่อันดับพรรคภูมิใจไทย เพียงแต่มองว่าหากพรรค เอ่อ ทำได้สสมาเยอะ ก็จะมีตัวแทนช่วยเหลือประชาชนได้
ถ้าถ้าถ้าเป็นเราคิดนะเราคิดว่าคุณธรรมนัสอาจจะพูดในใจไงบอกว่าแหมถ้ามันถ้ามันเปลี่ยนแปลงได้มันก็อยากให้เปลี่ยนนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าด้วย
อืม <chuckles> อาจจะไม่ทัน
ด้วยบริบททางการเมืองวันนี้มันมันไม่ได้ไงมันทำไม่ได้
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
เออมันทำไม่ได้นะคะ
ก็เลยมองไปที่อนาคตดีกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะงั้นวันนี้ทุกคนเขาก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อการเลือกตั้งครั้งหน้ากันนั่นแหละนะคะ
อืม ค่ะ ณ ขณะที่เรานั่งคุยกันอยู่นี้ คุณอนุดิษฐ์กับคุณเก่งการุณน่าจะกำลังไปเขียนใบสมัครเข้าพรรคกล้าธรรมนะคะ
ใช่ใช่
ตามหมายข่าวที่กำหนดไว้ก็อ่ะเป็นการแค่ดำเนินกระบวนการให้เสร็จเรียบร้อยนะ ส่วนพรรคไทยสร้างไทยนะที่ต้องเสียบุคลากรสำคัญไปนะคะ เมื่อ อ่า ปลายสัปดาห์นี้คุณหญิงหน่อยก็มีการแถลงเหมือนกันนะ เอ่อ ยัง ยังคิดว่าเอ๊ะจะวางมือหรือเปล่านะคะแต่ปรากฏก็ยังตอกย้ำจุดยืน
อืม ไปต่อ
อืม มีการขอโทษเรื่องของงูเห่าอะไรต่างๆ แต่ไม่ได้หมายถึงคุณอนุดิษฐ์กับคุณเก่งนะ งูเห่าก็คือสสที่นั่งอยู่ในสภาตอนนี้ที่ทุกวันนี้ก็ไปโหวตให้อีกฝั่งหนึ่ง
อืม
<laughs> อยู่นะคะ ก็มีการขอโทษประชาชนในส่วนนั้น แต่ส่วนที่เกี่ยวกับคุณอนุดิษฐ์กับคุณเก่งการุณเนี่ย คุณหญิงบอกว่าจากกันด้วยดีนะ
อืม
ก็เขาอยู่กันมานานแหละ ในส่วนนั้นคงจะมีการคุยกันด้วยดีนะคะ
ก็เป็นธรรมดา
คุณหญิงบอกไม่เป็นปัญหาต่อพรรค อืม
คือวันนี้ทุกคนก็ต้องหาทางไปของตัวเองอะเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแน่นอนหลายคนก็กำลังมองว่าแหมพรรคคุณธรรมนัสดูมีอนาคตจัง เขาก็อยากที่จะมาอยู่
อืม
คือถ้าเทียบกับพรรคคุณธรรมนัสกับพรรคคุณหญิงสุดารัตน์น่ะ
อื ม ๆ ๆ
ความมีอนาคตเราก็มองว่าพรรคคุณธรรมนัสก็มีอนาคตมากกว่าอยู่แล้ว เอาวันนี้เขาก็ยังมีตำแหน่งรัฐมนตรีอ่ะใช่ไหมเขามีตำแหน่งในฝ่ายบริหารอยู่
อือฮึ
เพราะงั้นมันก็ต้องมีความเหนือกว่าอยู่แล้วนะคะ
อืม แต่ก็ถามว่าเจ็บไหมก็คงมีเจ็บนะ เพราะว่าตอนนึงของการแถลงเนี่ย
อืม
คุณหญิงบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องรื้อระบบสีเทา พรรคไทยสร้างไทยไม่ใช่พรรคของใครบางคน แต่คือพรรคของประชาชนที่ไม่ทนกับความเหลวแหลกตกต่ำ พร้อมกับชูเรื่องอะไรนะ
อืม
การเมืองสุจริต ซึ่งโบจะบอกว่าคุณหญิงจะไม่ได้หรอว่าประชาธิปไตยสุจริตคือมอตโต้ที่พรรคประชาธิปัตย์เคยใช้ก่อนที่ก่อนที่จะลงเลือกตั้งแล้วแทบไม่เหลือที่นั่งอ่ะ
แล้วก็ล้มเหลว ใช่
เออ คือมันซ้ำอะค่ะ มันซ้ำ อืมวันนี้อาจจะต้องคิดใหม่
อืม ก็เราก็ยังนั่งคิดเลยว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคไทยสร้างไทยจะเหลือ
อ่า
จะเหลือใคร เพราะว่าที่เห็นแล้วแน่ๆน่ะก็ใช่ไหมคะ
อืม
มีกี่คนอ่ะ ห้าคนหรือเปล่าคะ ที่ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่ผ่านมาก็ไปยกมือไว้วางใจให้
อืม อืม
ก็เป็นกลุ่มที่ต้องบอกว่าเป็นเอกเทศ
โบเดาว่า
เป็นกลุ่มคนที่เป็นเอกเทศในพรรคไทยสร้างไทย ไม่ได้ ไม่ได้ฟังเสียงคุณหญิงหน่อย เอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> คนที่ไปยกมืออะ
โบว่าคุณหญิงหน่อยน่าจะหาทาง เอ่อ หาทางเฟดเอาท์หรือหาทางลงแบบดีๆอ่ะ
แบบสวยๆอืม
เอ่อ ตอนนี้คืออยู่ในจังหวะที่อาจประคองไปก่อน แต่ว่าในอนาคตอาจจะมีคนอื่นมาเทคโอเวอร์พรรคไหม
อืม อืม
หรือว่าพรรคจะไปรวมตัวกับพรรคไหนไหม มันก็ มันก็เหมือนกับว่าอ่ะรักษาฐานเอาไว้ก่อน เพราะว่า
อืม
ก็ยังไม่ต้องรีบนี่ใช่ไหม จะปิดพรรคปิดเลย เมื่อไหร่ก็ได้
อืม
ไม่ได้ต้องรีบ
ใช่ใช่
อืม ก็เลยตั้งหลักก่อน
แต่วิธีการสื่อสารไงใช่ไหม
ค่ะ
คือวันนี้มันเหมือนกับว่า ถ้าเรามองเหมือนคุณหญิงอาจจะมองเป็นใช้โมเดลของความให้ความเห็นอะไรในเชิงจัดจ้านนิดนึง มันจะได้แบบ ดู outstanding ขึ้นมาอะไรอย่างงี้ป่ะ
<chuckles>
ประมาณนั้น
แล้วคำคำว่าการเมืองสุจริตที่คุณหญิงใช้ในวันนี้ก็น่าจะใช้เพื่อแทงไปที่พรรคกล้าธรรมก่อนมากกว่า
อืมอืม
อาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่มอตโต้ที่จะดำรงอยู่ต่อไปถึงการเลือกตั้งนะอืมเพราะว่าถึงตอนนั้นพรรคนี้โบคิดว่าคงมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกนะคะ
อืมอืม คือถ้าพูดกันในภาพตรงๆอะนะ โอเค การเมืองฉากหน้าเขาก็ต้อง เขาก็ต้องแสดงทีท่ากันแบบนี้แต่การเมืองฉากหลังอะ
อืม
ทุกคนเองอะก็นับถอยหลังกันแล้ว นับถอยหลังในการที่จะไปสนามครั้งหน้ากันแล้วแหละนะคะ เพียงแต่ว่า
อืม
จะมาจบกันตอนนี้เลยคงไม่ใช่นะ ไอ้คนที่หวังว่าเขาจะไปคว่ำงบหกเก้าก็คงไม่มีอยู่แล้วค่ะ ฝันกลางวัน
อ่าใช่ใช่
ขอยืมใช้คำพูดคุณอนุทินเนาะ
อันนั้น อันนั้นดูไม่มีเหตุผลด้วย
ใช่ใช่ ฝันกลางวันนะคะคำนั้นเป็นไปไม่ได้เลย
<chuckles>
วันนี้ที่น่าสนใจวันนี้ประเด็นเรื่องของ Digital Wallet มีการประชุมกันในช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมาดิฉันไม่แน่ใจว่า
ค่ะ อ๋อเหรอ มีผลหรือยัง
มีผลออกมายัง เพราะว่าสิ่งที่เราได้ยินกระแสข่าวออกมาแน่นอน ก็ทิ้งหินกันมาสองท่านนะ ทั้งนายกนายกแพทองธาร
ค่ะ
แล้วก็คุณพิชัยชุนหะนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็พูดในทำนองบอกว่าจำเป็นจะต้องมีการมาทบทวนนะคะแล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งนี่ก็พูดในทำนองแบบว่าเรื่องของที่จะให้เป็นวัยทีนเอจวัยรุ่นอะไรเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องแบบ
อืม อืมอืม อืม
ต้องเปลี่ยนเลยอะ แล้วก็มีคำพูดกันถึงขั้นว่าอาจจะประกาศถอนเลย
อืม โบ โบเชื่อว่าโบเชื่อว่าไม่แจกแน่ๆอะค่ะ
อืม ใช่ อาจจะถอน ถอนนโยบายนี้ออกเลย โอ้โห แต่ถ้าทำเงี้ยกระทบนะ
อ่า การสัมภาษณ์ล่าสุดมาจากคุณอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลนะคะ
อืม ค่ะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายก บอกว่าไอ้กระแสที่ว่า Digital Wallet Phase สาม จะถูกยกเลิกเนี่ย ก็บอกว่าที่ผ่านมาก็เท่าที่ฟังดูจากนายกคือไม่ได้หมายความว่าไม่ทำ แต่อาจจำเป็นต้องชะลอไปก่อน
อืม
แล้วใช้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ ผู้สื่อข่าวถามว่าตามข้อกฎหมายที่ผ่านมา สอง เฟสนะคะ ถือว่าทำแล้วใช่หรือไม่
อืม
คุณชูศักดิ์บอกว่าถือว่าทำแล้วไม่ใช่ไม่ทำเลย ส่วนที่มีการมองว่าไม่ทำตามนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภานั้น ก็ได้มีการทำไปตั้งหลายโครงการแล้ว
อืม
ตนฟังแล้วขอย้ำว่าไม่ได้หมายความว่าไม่ทำ แต่อาจจะมีการทบทวนหรืออาจจะช้าลงไปค่ะ
อืม
ก็เป็นโอกาสที่จะทบทวนแหละ เอาจริงๆ ไอ้ ไอ้การทบทวนครั้งนี้หลายฝ่ายก็เชียร์ เพราะเขารู้สึกว่าการแจกไปมันก็ไม่ได้อะไร
อืม
เออ มันควรจะใช้กับอย่างอื่นมากกว่า
คือยังไงมันก็เป็นความรู้สึกพังแล้วแหละนะคะคือ
อืม
Digital Wallet น่ะ แจกไอ้แบบที่ผ่านมาเขาก็ เขาก็ไม่ได้มองว่ามัน มันได้ผลตามที่หาเสียงอยู่แล้ว
เออมันไม่ได้แจกแบบเดียวกับที่หาเสียงด้วยใช่ไหม
เพราะงั้น เออใช่ๆเพราะงั้นก็ไม่ต้องทูต คือยอมรับแบบสวยๆหล่อๆกันไปเลย
ตอนนี้มันมีบันไดลงไง มันมีเรื่องทาริฟมาเป็นบันไดลงอืม
ใช่ๆอา ใช่ก็
ค่ะ
ถือโอกาสเนี้ยในการเรียกว่ายกเลิกไปเลยก็ได้คงไม่มีใคร
ก็โอเคแหละ
คงไม่มีอะไรเสียมากไปกว่านี้แล้ว
ประมาณนั้น แล้วก็เอาจริงๆนะเพื่อให้เป็นบรรทัดฐานต่อไปนะ
<laughs> ว่ากันใหม่ <coughs>
คือเราไม่ควรจะให้ ไม่ควรจะไปวางบรรทัดฐานว่ารัฐบาลต้องทู่ซี้ทำสิ่งที่ไม่ได้เหมาะกับสถานการณ์แล้ว เพียงเพราะว่ามันเคยถูกใช้หาเสียงไว้นะ
อืม ใช่
ถ้า ถ้าสถานการณ์มันเปลี่ยนจริงๆ
มันทำไม่ได้
ตามหลักของการบริหารผู้นำต้องยืดหยุ่นนะ
เออ
อ่า อันนี้ อันนี้ต้อง ต้องทำความเข้าใจ เพราะไม่งั้นในอนาคตเกิด เออ หาเสียงไว้อย่างเงี้ย แต่ภายหลังสถานการณ์เปลี่ยน
อืม
สิ่งที่หาเสียงไว้มันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ทำไมต้องทู่ซี้ทำ
อืมใช่
อ่า เพียงแต่แน่นอนผลทางการเมืองอาจจะมี แต่ว่าหลักการต้อง ต้องเข้าใจว่ามันต้องยืดหยุ่นได้นะคะ
จริง ๆ มันก็มีคำอธิบายได้ไงว่า ตอนที่หาเสียงเนี่ยสถานการณ์มันยังไม่ได้เป็นแบบนี้
อืม
มันยังไม่ได้โด ยัง อ อเมริกายังไม่ได้โดนัลด์ ทรัมป์ไงตอนนั้น ใช่ไหมคะ
ที่สุดแล้วใช่ผลประโยชน์ของประเทศต้องเป็นหลัก
เออ
ส่วนผลประโยชน์ของพรรคการเมืองต้องเป็นรอง
ใช่
คุณอาจจะโดนด่าบ้าง แต่ว่าถ้า
อืม
ถ้าประโยชน์ของประเทศมันสูงกว่าก็ต้อง ก็ต้องเลือกไปทางนั้น
ค่ะ